สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Nissan Sentra 1.6 EGI ตัวนี้เป็นปี 1993 ครับ คันนี้เป็นรถของข้าราชการเก่าครับ รักษาดูแลดีมาก เครื่องเกียร์เปลี่ยนมาใหม่ครับ ใช้ไปแล้วประมาณแสนโล ตัวรถดีไม่เคยชนครับ สีสาดมาใหม่ก็ยังดูสวยงามครับ แต่ก็มีริ้วรอยบ้าง ภายในทำเบาะหนังมาใหม่ครับ แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมดครับ ไฟครบทุกดวงนะครับ รถใช้งาน2ระบบน้ำมัน LPG ครับ ช่วงล่าง นิ่มครับ โอเค ใช้ได้เลี้ยวไม่มีดังครับ โช้คหน้ามีอ่อนเล็กน้อย ล้อแม็ก TE37 ขอบ 15 ยางดีครับ เอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีหมดเมื่อปี 62 ต่อก็เสียเพิ่มเล็กน้อยครับ ดูรถได้ที่ตัวเมืองเพชรบุรีนะครับ หรือสนใจก็ติดต่อสอบถามหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วครับ